ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็น สายพันธุ์ Khadawy นะครับ คาราวี หน่อนะครับ หน่อออกจั่นสามจั่น อันนี้ก็ติดดีครับติดดก แต่ตัวนี้ทานผลแห้งอร่อยมากครับ ปีที่แล้วได้อยู่นะได้ผลแห้งสามารถที่จะ ทำแห้งได้นะครับ ปีที่แล้วนะต้นนี้นะ แต่ไม่เยอะ แต่ถ้าปีไหน ตรงกับฝนน่ะ ร่วงครับร่วงนะ แต่ปีที่แล้วเนี่ย มันฝนไม่ค่อยเยอะช่วงที่มันสุก ถือว่า รสชาติดีครับสุกคาต้นนะสุกคาต้นแต่ยังไม่ถึงกับแห้งเรา เราไม่ได้ทำแห้งนะครับมันหมดก่อนนะมันเป็นไม่ค่อยเยอะ ดูจัน อันนี้ก็ยังไม่ได้ แต่งผลนะฮะ ห่อไว้ก่อนแต่งไม่ทันนะมันเยอะ ในลักษณะลูกเขานะฮะ คาราวี ต้นเล็กๆนี่ก็ โอ้ แปดแปดเก้าจันฮะต้นเล็กเนี่ยหน่ออีกสาม นะครับ